มันก็คิดเหมือนกันบางครั้ง แค่เอาบาดแผลนิดหน่อยเองว่ะ
เบียร์มึงเป็นอะไรมึงเนี่ยมึงบอกกูดิ
ผมคิดว่าเอาบาดแผลมันนิดหน่อย
วันนี้เงียบเหลือเกินครับ
อยากไปเลเก้ ไม่สนใจ
ผมไม่อยากไปเลยคุย
อร่อย อร่อยไหมครับ
ไปที่อื่นไม่ได้ไงไปเลเก้คุย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
แพงอะแพง
ร้อนนะครับนี่นะครับ
อ่าเยอะดีชอบ
ปันปันเขา
โอ้ย
ทานชาบูนะครับ มีวุ้นเส้นแต่น้ำซุปเป็นของชาบูนะครับ นี่เขาผลิตมาได้ประมาณ
ที่ไรมาเลย
สี่ชิ้นห้าชิ้นแล้วครับ ผมนี่ดูนะครับ นี่เป็นกระเป๋าตังค์นะครับ นี่ก็เป็นเอ่อต้นอ่าคริสต์มาส
เราไม่ได้เจ็ดอันแล้วเหอะ
อ่าเจ็ดอันอ่าอ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองนับดูเนี่ยหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกอันนะครับ
อ่ะหกอัน
อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวรออีกกี่อันนะครับ จะผลิตให้ได้กี่อันครับวันนี้
สิบอัน
อ่า
เดี๋ยวต้องรออีก เดี๋ยวต้องรออีกสี่อัน
โอเคสิบเอ็ดนะครับ เอ๊ะสิบเนาะสิบ
เดี๋ยวเราจะวันนี้เดี๋ยวเราจะทำสิบอัน
อืม bye bye ก่อน bye bye
เดี๋ยวค่อยมาใหม่